สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว วันนี้ Next Gen เราก็มาเปิดบ่อใหม่นะฮะ นี่ก็ทำทางเขาหน่อยครับ โอ้โห ฝนตกกระหน่ำฮะ กระหน่ำ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนั่นก็ถัดมีอีกวันหนึ่งนะฮะ ก็มา มาเหมือนมาปรับพื้นที่ในบ้านเขานะฮะ ก็คือด้านหลังก็เป็นเนินก็ตัดออก โอเค ในพอเข้าได้นะครับ ข้างล่างเป็นหินครับ ก็โอเคหน่อย นี่ก็เป็นสระที่ Next Gen มางัดหินเอาไว้เมื่อเดือนก่อนนู้น เพื่อนๆลอยเปิดดูได้ที่ใส่ฟันแหลมแล้วก็มางัดนะ ที่เดียวกันที่เดียวกัน ขึ้นแท่นนะฮะ ขึ้นแท่นแล้ว Next Gen อ้าว ถอยได้หรือเปล่า ถอยได้หรือเปล่าครับผม โอเค พอได้อยู่ พอได้อยู่ สิบล้อนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอกครับ ไม่เป็นหกล้อก็มีเพลาเดียวนะ ถ้าเกิด มันไม่มีล้อช่วยนะ จมก็จมเลย ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นี่บรรยากาศดีนะครับ ฟ้ามันใส ต้นไม้หญ้านี่เขียวสบายตาฮะ เดี๋ยวคอยดูครับสักช่วงต้นปีแล้ว โอ้โห หน้าหนาวก็จริงครับผม ช่วงนั้นช่วง พี เอ็ม ระบาดนะ บ้านผมอยู่ชายแดนนะ ชายแดนพม่าเดี๋ยวก็จะมีพวกควันไฟ ควันไฟป่ามั่ง เผาอ้อย เผาซัง เผาหญ้า เผาอะไรสารพัดสารเพ มืดมัวไปหมดอะ นี่ด้านบนนะเป็นขอบนี่เป็นขอบคันสระเก่านะฮะ นี่เป็นสระที่เมื่อกี้เราเปิดน้ำไปนะ เปิดน้ำไปช็อตหนึ่งละนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดไล่ทีละช็อตไปครับเปิดทีละน้อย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 ให้น้ำมันไหลลงสระลูกล่างไปนะครับ ค่อยๆเปิดเดี๋ยวเปิดเยอะเดี๋ยวน้ำล้นครับ ให้เขาได้ระบายเนี่ยครับอันนี้เป็นคันสระเป็นสระแบบยกคันใช่ไหมที่ผมที่ผมเคยเคยพูดไปคลิปก่อนนะ เป็นคันสระแบบยกขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้บดอัดครับขุดสระแล้วก็เอาดินมาวางเลย ตอนนี้มันเก็บน้ำไม่อยู่นะครับเก็บน้ำไม่อยู่เจ้าของก็ถึงรื้อทิ้งนะฮะ แต่เวลาจะทำคันสระลอยนี่ยกคันขึ้นมานี่คือต้องบดอัดครับ บดอัดขึ้นมาทีละชั้นแบบที่เราทำกันในหลายๆคลิปนะ ปั้นคันลอยนี่ไม่ได้เลยคันลอยต้องบดอัดไม่งั้นถึงไม่ระเบิดถึงเป็นคันหนาก็จริงนะไม่ระเบิดแต่ก็ซึมครับผม เพราะดินมันไม่มีความหนาแน่นฮะ มันมีโพรงนะในดินนะมีช่องว่างในดินก็ทำให้น้ำไหลมาได้ เปิดน้ำแล้วครับผม เปิดละ เริ่มไปแล้วฮะค่อยๆเปิดไปทีนิดทีนิดนะฮะ เมื่อเช้าเปิดรอบแรกนะฮะนึกว่าน้ำจะไหลลง ไปในสระด้านล่างให้รองรับอยู่ ไม่ใช่ครับผม เปลี่ยนทางฮะเปลี่ยนทางไหลทะลักเข้ามาทางนี้ วิ่งกันไม่ได้อยู่ครึ่งค่อนวัน ก็เห็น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 ในต้นคลิปแล้วที่ว่า ทำทางก่อนนั่นคือน้ำทะลักเข้าไปนะฮะ วิ่งกันไม่ได้แล้วฟรี ค่อยๆแหวกไปฮะ ไปแล้วนะน้ำ ล้วงฮะ แบ็คโฮตักนี่ต้องค่อยๆเสียบมานะ ค่อยๆตักอย่าไปอัดเข้ามานะครับอัดคือขุดแบบอัดเลย ถ้าดินชื้นๆแบบนี้คือขุดอัดแรงๆมันก็คือติดเต็มบุ้งกี๋หมดเลยครับไม่เหลือดินชื้นๆแบบนี้ ต้องค่อยๆเสย ค่อยๆใช้ฟันแทงเสียบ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  ให้ดินมันไหลเข้าบุ้งกี๋อย่างเงี้ย ถ้าเราไปอัดบบบบบเต็มๆอุ้มมานี่ติดบานเบอะครับผม เพราะที่นี่ดูท่าแล้วมันไม่มีไม้จิ้มฟันไม่มีไม้มาแซะบุ้งกี๋อะไรด้วย มีแต่ต้นกล้วยมันแซะไม่ไหว นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิค มองไม่เห็นนะครับแต่โคค่อยๆเคลียร์ อันนี้น้ำหมดสระไปแล้วนะครับ แห้งไปแล้ว ไม่มีปลาสักตัว เป็นไปได้ครับผม ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว ธรรมดาผมมาขุดสระอยู่บน สันเขาแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ปล่อยปลาอะไรลงไปมันก็คงไม่มีปลาตามธรรมชาติขึ้นมาหรอกครับ ก็ไม่แปลกก็ไม่แปลก แต่ถ้าเกิดขุดอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างนั้นมันก็มีสิทธิ์บ้างเกิดมีลำเหมืองอะไรผ่านเข้ามานะ อันนี้ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียว สระมันเก็บน้ำไม่อยู่ด้วยครับเจ้าของเขาเลยไม่ได้ปล่อยแล้วขุดขุดมานานละ เพราะว่าเดี๋ยวมันตอนนี้เห็นที่เมื่อเช้ามันมีน้ำอยู่ก็เพราะว่ามัน เป็นน้ำฝนนะครับเดี๋ยวสักไม่กี่เดือนมันก็ ไหลซึมออกจนหมดบ่อแห้งทุกปีนะ อดเลย แล้ววันนี้จะได้มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะ ด้านนี้ก็เป็นสระที่เราขุดกันเมื่อเดือนก่อนนะฮะ เมื่อตอนต้นฤดูฝนหรือเปล่าหรือว่าปลายฤดูฝนปีที่แล้วนะ นี่ก็เกลี่ยเกลี่ยครับปรับทำระดับไปครับก็เอาไอ้ สันเก่าออกนะฮะสันสระขอบสระเก่าออก เสร็จพิธีวันนี้ก็ห้าโมงครับเที่ยวสุดท้ายพอดีนะฮะ โอเคผมขอบคุณที่ติดตามรับชมฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราเลยครับช่องทางติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook เพจทีมงานเพชรพีดี อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม ช่องทาง TikTok เราก็มีนะฮะ ทีมงานเพชรพีดี Official นะฮะ เนี่ยนี่ก็เป็นพวกสันเก่าเขานะที่เขาขุดมาขุดสระแล้วก็เอาดินไปวางเลยวางวางวางแม้ถึงเขาจะทำหนาก็จริงนะแต่คือเราไม่ได้บดอัดไม่ได้บดอัดมันจะขึ้นมาเงี้ย น้ำมันซึมออกหมดนะฮะ ไม่เหลือเพราะดินมันไม่มีความหนาแน่นฮะ เราต้องใช้รถเอ่อ เอ่อรถบดเนี่ยคอมแพคเตอร์ทำการสั่นสะเทือนนะเพื่อให้เม็ดดินมันอัดกันนะฮะเพื่อลดช่องช่องว่างของตรงนี้นะน้ำจะไม่ซึมออก ถึงซึมก็ซึมน้อยฮะ นะครับยกคันลอยอย่างนี้ต้อง ต้องระวังเรื่องนี้ครับเนี่ยเป็นสระยกคันลอยขึ้นมา ไม่ได้ฝังไว้ในดินอย่างเงี้ยต้องระวังครับผม โอเคผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่